สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบ้านละเพื่อน OFFICIAL ครับ มาแล้วมากินข้าวกับดาราครับเตง
ก็มั้ง
อร่อย
คุณพ่อ
ดาราแมงหมดทั้งหลังคุณดารา
อุ้ยประมาณเนอะ
โอ้เนาะคือถือให้แต่เช้าแต่ว่าแดดออกแดดสิออกได้ยังไงนี่ถือให้นี่
ที่ปัง ถือว่ากันได้ให้ที่ปัง
แม่น ปังตุ้มอันนี้น้องมานะกินเขาวเขาก็กินง่ายๆเลยเนาะกินง่ายๆกินแบบบ้านๆจริงๆนะ
เดี๋ยวให้แกะแกะหนูอันนี้กัน
เออจะมันใส่อันโอ้เนาะ
จะเราจะ
โทรศัพท์จะมันใส่คุ้มค่าให้
อืม
สิให้ออกใหม่อยู่ แต่ว่าหั้นบ่มีเงิน
ค่อยออกไม่ใส่มันขุมก่อน
เอาเอาเครื่องนี้อ้ายซะนี่เอาเครื่องใหม่พู้นแหล้ว แต่ว่าตอนนี้เก็บ เก็บเงิน เก็บเงินซื้อเงินก่อน
อืม
เก็บเงินซื้อเสาเรือนก่อน
มา
เออเกือบบ่มีคนได้ยินตัวนี้เนาะ
นี่นี่นั่งเลย
เออ
ถมดินได้เลยเนาะถมดินอะไรแมันบอก
ถมแล้ว
มันจะหลายหมื่นเลยป่ะ
สามหมื่น
โอ้หลาย
จักมันเบิดนำอิหยัง
กำแพงก็ทำแล้วใช่ไหม
เนาะ
กำแพง
มานะพ่อพ่อไม่มีพ่อจะทำบ้านพ่อยืมตังค์หน่อยล้านหนึ่ง
อุ้ยผมก็จะยืมพ่อเหมือนกัน
เออ
เล่นนะอีก
หลักหัวไงยังไม่ได้หลักอันรั้วเลย
อ๋อหลักหลักรั้วบ้าน
ว่าพี่ทำอย่างเงี้ยพอกั้นดินอ่ะไอ้ข้างหน้ายังมันเสร็จ
แต่ว่าของเรามันมีรั้วแล้วเนาะเป็นอาณาเขตของอั่นเรือนต่อกัน
มันเป็นเขาเจาะสั่งเฉยสั่งอะไรแล้วก็คือแบบเนี้ย
พ่อกันชัยก็ถึงงานก็เปิดแอร์นอนเลยเนาะ
เก็บแขว
สบาย
สบาย
แทบช็อกมานะจะออกรถ
มันจ่ายครั้งเดียวแต่ว่ามัน
โอ้ยยังมาบอกอยู่เด้อ
อันเดียวกันบอก
อันเดียวกัน
น้องเบียร์ก็จะออกรถตู้รถตู้ลำโพง
พอแล้วนะ
เอาไปแก้ลำลำโพง
วันนี้น้องมานะเออ วันนี้น้องเบียร์นั่งรถตู้ ตู้อะไร
ตู้ลำโพง
ตู้ลำโพงทำไมไม่ไปนั่งรถตู้นั่ง
พาม พามพามพาม
ที่รถรถตู่ลำโพงมันอะ
วันนี้น้องเบียร์เขาจะนั่งรถตู้
นั่งเอง
ตู้อะไรครับ
ตู้ขนหมา
ไว้
นี่บอก
รถตู้ขนหมา
มันนี้คือมีชั่วโมงเข้าขึ้นหน่อยเดียววะ
เขาเจ้ามาบ่ในฮอด
เขายังมาบอหอดไง
มาบ่ฮอดมันไกลอยู่เดะนี่
เอาเจ๊
มันต้องอ้อมออกออกร้อยเอ็ดมาเส้นนั้นวาปีอั่นพยัคฆ์เดะนี่
เอาบ่
อาป๊าดพี่น้องเพิ่นกินข้าวแบบง่ายง่ายเนาะบ่มีผู้ใดกินยากจักคนแหม
มันหนาที่นี่แบบมาแล้ว
มือเท่ากลับมาทางเก่าอีกคนเลย
แม่นกลับมาทางเก่าถนนเส้นนี้เที่ยวประมาณสามมื้อนี่แหละ เพราะช่วงนี้ข้อยบำรุงร่างกายข้อยก่อน ก็แตกลงไปบอกมัน
บำรุง
จะแก่ไม่ไปบ้านไม่หลงเนาะ
อุ้ยอย่าว่า
อ๋อบ้านไม่ให้พดน่ะ
ลำทะเมนชัยเนาะ
อืมมันเดียวกัน
อืมแม่นถ้าเดียวกันอยู่จอมันก็จะใกล้จังหน่อย
ไกลบ่
จากเราอาเข้าไปค่อยเออ
คืออ้อมออกแท้เนาะแม่นบ่ลำทะเมนชัยครับ
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วสาวน้อยสามไหม
ครบรอบสองปีหรือสามปี
ครบรอบสองปีแต่ว่าเข้าปีที่สามแล้ว
อืม
เข้าปีสามคือกันละแม่นบ่วะ
โอ้แม่งยังมาตูไงเนี่ย
แม่กูอะ
มาหน้ามาหลังเรานี่เนาะ
หลังครับหลัง
หลังแม่น
เราอยู่ได้จักนี่ล่ะ
ปีกลัวนั่งจังโขมา
ปีกว่าแล้วติอ๋อ
จักปี บ่แม่นซุ้มเจ้าสิ
มาพร้อมอุ๋งอิ๋ง
พี่บอก
อุ๋งอิ๋งมาตอนใดก็มาตอนนั้นล่ะ
พ่อพี่บอก
ขึ้นฮ้านแม่นขึ้นฮ้านพร้อมกัน
ไล่ๆกันเหรอมั้งบ่ได้ขึ้น
เดี๋ยวว่าที่นี่บ่
แม่น
แม่น
ขึ้นฮ้านพร้อมกันกับอุ๋งอิ๋งแต่ว่าเบียร์น่ะมาหลัง
ปืนนี้กินน้ำเนี่ย
โอ้
หนูมาหลังอยู่เพราะว่าเราไปหมออ้อนหนูประมาณสองสามอาทิตย์นี่แหละ
แต่ก่อน
ไปอ้อยเรามาดิบอสโจว่าเอามา เอามา
ก่อนก่อนที่ไอ้เบียร์สิมานี่เฮ็ดงานหยัง
คลินิกจ้ะแต่นั่นสิเป็นผู้ซอยหมอเด้ผู้หมอผู้หยังแน่
ความสวยเนาะเขา
หมอยัง
ซัดมาหมอมาบ่
หมอทำอุ้ย
โบ
ที่เล็กมาน่ะบ่
คลินิกเวชกรรมพวก
แผนกเย็บปากหมาไหม
เอ่อ โอ้ยเห็นได้สิเขากัดกินอยู่ดอกพอเป็นคลินิก
ที่นี่เฮ็ดหยังเอาเฮ็ดหยัง
เป็นเกี่ยวกับการอ่า
ถือ
HIFU โบท็อกฟิลเลอร์
เออ
เฮ็ดนาน่ะ
แม่น
นามันคือพังแต่ซั่น
โอ้ยพอตอนเขาอยู่คลินิกหนาเขาใส่กระโดดแต่ว่าเขาเหลือซื้อ
โอ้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 
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ช่วยมาสั่นมามาที่อยากจะ
เป็นผู้ช่วยเหรอหรือว่าเป็นเป็นคนฉีดให้เขาเจ้าเลย
เป็นผู้ช่วย
กดนิ้วกดอะไรใช่ไหม
เป็น
ใช่
เป็นคนฉีดเลย
เราจะเป็นอันนั้นหมอ
ตอนนี้พวกฉีดน่ะไปหมดแล้ว
แต่ว่าเราก็ช่วยหมอจัดยาแล้วก็ช่วยหมอเอ่อคือในของเวลา
เว้ยเนาะ
พอไม่ขึ้นมาขึ้นอย่าง
คนไข้มาเนี่ยเขาก็จะว่ามันใช้ยังไง
เคยเอายาผิดปะ
ฮะ
เคยเอาเข็มยาผิดปะ
ฮะ
เคยเอายาจัดยาผิดไหม
เคย
ฮะ
เคยแรกๆ เพราะว่าตอนเป็นแรก ๆ เราไม่รู้ไงมันภาษาหมอก็รู้เรื่องแล้วก็เขียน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 สิแม่
อ่า
แล้วเขาก็จะเขียนย่อ
ทำยังไงล่ะบัดนี้
ฮะไม่แต่ว่าหมอ
หมอดูก่อนหรือว่าฉีดให้เขาเลย
ไม่หมายถึงว่าอันตัวหยิบผิดอะเวลาหมอนะหมอเขาทำเอง
อ๋อ
แต่ว่าหมายถึงว่าเวลาเราจัดยาให้หมอเราก็หมอเขาก็จะเช็คดูอีกทีนึงว่ามันผิดหมอหมอก็ก็บอกว่านี่น้องอันนี้ไม่ใช่อย่างเงี้ยนะแต่ส่วนใหญ่บอกข่อยจัดผิดดอกมันสิจัดผิดก็คือหลอดน้อยหลอดใหญ่แหม
เอา
จะจัดผิดเวลาหมอแกเขียนนะบางทีแกไม่ได้ระบุว่าหลอดเล็กหรือหลอดใหญ่เออ
อืม
เท่านั้นแหละอย่างเช่น อย่างเช่นอะไรนะ เอ่อ hydrogel อะไรเงี้ย
โอ
แกก็จะเขียนแค่ว่า
้
hydrogel hydrogel มันจะมีแบบสิบกรัมยี่สิบกรัมสามสิบกรัมอย่างเงี้ย เออ แกไม่ได้ระบุไงว่าเออ
หัวใหญ่ไม่แยกชัดเจน
เนี่ยแต่บัดแล้วเวลานั้นเราก็สิลงมามา
โอ้คือจอดรถคือจอดรถได้สุดยอดเลยวะ
แกจะลงมาอธิบายยาให้คนไข้แกก็จะบอกเองว่า
พ่อ เบิ่งเบิ่งจอดรถได้สุดยอดเลย
เอาไซส์ไหนอะไรเงี้ย
นี่ดิ
แล้วก็จะช่วยหยิบให้แก
นี่ดิจอดว้าวมาแล้ว
อุ้ยมามาจ้า
แต่ว่าที่แรกๆคือจะยันยันเลือดแห้งแล้วน่ะ
ฮึดฮึดฮึดลงหันแล้วเอ้ยลงหันแล้ว
เลือดร้ายแห้งพี่เป็นคนยันเลือด
เบียร์มาเหรอเบียร์
ติดนิสัยเอาเด้อ
กะจีเล่นกะจีเล่นทุกมองเอารถ
ข่อยหัวเจ้าละยายแน่มันหนาแล้ว
แต่ละมือแต่ละเดย์เนาะ
แน่มันหนาแล้วมันบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยเด้
หัวอย่างเดียว
พยายามเวลาหลงพยายามบ่แนมหนาแล้วเราเราเสือเรายางผ่านเราเลยหัว
เออ เราเรามักไปนั่งแนมหน้าหมู่ยามร้องเพลงเนาะ
เออเราไปเรียนห้องแนมเห็น
หมู่ก็หลุดบัดนี้เนาะ
สวัสดีแม่ยายจักรจันทร์เหรอ
เออ นั่นข้อยว่าแล้วติเพิ่นว่า ลมพัดเย็นมันมา
โอ๊ยห่อนพะหนาวหัวเราหัวเออ
แต่ว่าฉาก
หัวบ่เกิด
อันนี้มันก็ฉากให้หัวเนาะ
เนี่ย
มันเป็นสายของหัวอยู่
ว่าบ่มีเวลาเอารถเข้าศูนย์เข้าหยังจักเม็ดเลย
แต่ว่าเฮ็ดงานกับหมอกับมวนอยู่เด้แต่ว่าหมอผู้ชายแกจะดุหน่อย
อืม
เขาจะเป็นแบบว่า
อยู่คลินิกไหนกรุงเทพบ่
แมนจ๋าสาธิต
ข้อยแต่เก่าข้อยก็ไปส่งเลาตลอดเดะ
แล้วก็
ที่แรกกูว่าจะไปฉีดนายเฮ็ดนี่นี่เป็นหมอกูเศร้าแล้วล่ะ
ว่าไม่ได้เป็นหมอ
อุ๊ยพ่อจะไปฉีดตรงไหนอะ
หมอเขาฉีดไทยพอเขา
แม่
เจ้านา
แค่ไปซอย
เนาะ
เจ้านาเด็กแล้วเดะเจ้านาเด็กแล้วเดะ
ประคบเย็นซอยหยัง
เด็กอะไร เด็กปัญญาอ่อนเหรอ
บ่ล่ะเอาอีหลีพ่อบ่ได้หาหม้องบ่มีเดะ
แล้วจะไปฉีดอยู่
มันตึงดีดี
บางคนเขาฉีดแล้วเขาแบบประคบเย็นประคบเราก็ช่วยแปะยาชาไงหนูก็จะเป็นคนช่วยแปะยาชาคุณกันชัยเดี๋ยว
อันนี้อันนี้เป็นนำอันนี้บ่ มันเกี่ยวกับเราฉีดบ่นี่
โอ้ปวดขี่ป่ะ
นั่งรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเอายาชามาแปะให้
ถ้าเบิ่งเด้อออกจากปั๊มไปนี่ปวดขี่แล้วเนี่ย
นั่งซะก่อนนั่งซะก่อน
มาสักก่อนก็บอกปวด
มันบ่ไกลดอก
อีกจักโลหลอดก็โล
แม่นร้อย
แต่ว่าบอกก็หมอบ่ได้บอกบอกก็คนขอยบ่ได้บอกสิเด้แต่ก่อนบอกมวนก็คนบอกมวน
ผู้ใด
หนูนี่แหละ
เอารถเวทีมาล่ะ
ซุมื้อ
ไอ้บ้านก็บ่เชื่อได้สูอย่าบอกว่า
ก็เลยแนวมึง <laughs> ก็เลยเป็นปืนคนโง่สับกู
ห้องเย็นใช่ไหม
เวทีอย่างไรก็ไม่ได้จะฟังแล้วอยู่
พ่อจะห่อนบ่ห้องเย็น
โอ้ยเอาฝากกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ
อ๋อ